สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้พี่นีน่าจะมาทำการแกะกล่องแล้วก็รีวิวกรอบแว่นของ Tiffany & Co นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่นีน่าได้เลือกกรอบแว่นของแบรนด์นี้ ปกติแล้วพี่นีน่าจะมีแว่นสายตาของ Ray-Ban นะคะ มีทั้งหมด 3 อันแล้วนะคะ ตอนที่พี่นีน่าเลือกซื้อก็เลือกซื้อตอนที่มันลดราคานะ มันก็จะมีเป็นช่วงเนี้ยที่เขาลด 30 50 40 แล้วแต่แบรนด์นะคะ แล้วแต่รุ่น บางรุ่นเขาก็ไม่ได้ลดราคา ดังนั้นก็เลือกดู พี่นีน่าก็ตัดแว่นสายตาที่ร้านตรวจแว่นสายตาประจำนะคะ ซึ่ง 2 ปีเนี่ยจะตรวจครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวเองเนี่ย พี่นีน่าเนี่ย สายตายาวนะคะ ช่วง 3-4 ปีเนี่ย เวลาอ่านหนังสือหรือว่าเล่นมือถือจะต้องใส่แว่น ถ้าไม่ใส่ก็คือเบลอมองไม่ค่อยเห็นเลย คือถ้าไม่ใส่เนี่ยก็ต้อง ขยี้ตาดูน่าเกลียดมากเลยนะ ก็ใส่แว่นก็ ถึงจะดีขึ้นนะ ถึงจะมองเห็น พี่นีน่าก็ได้ไปรับ แว่นสายตามาเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย ถุงของเขาก็เป็นถุงของ Tiffany & Co สีนี้เลยเป็นสีประจำของเขาเป็นสีฟ้าที่สวยมากนะคะ แล้วก็เขาให้ แถมถุงใส่แว่นของทางร้านเขามาให้พี่ให้2ชิ้น เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ตัวนี้ก็ลดราคานะที่พี่นีน่าเลือก กล่องของเขาก็จะเป็นสีฟ้า Tiffany สวยงาม ตัวกล่องสองกล่องกระดาษเขาก็จะเขียนชื่อแบรนด์ Tiffany & Co เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เปิดออกมา มาดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าเช็ดของ ร้านที่พินหน้าตัดแว่นกับเขานะคะ ที่นอริทอันนี้เขาก็แถมมาให้ ในส่วนของ Tiffany เขาก็จะเป็นตัวคู่มือมาให้ ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Tiffany มาดูกันที่กล่อง กล่องของเขาก็จะเป็นรูปแบบนี้ ค่อนข้างใหญ่นะ จริงๆ พี่นีน่าอยากได้เพาที่เป็นผ้ากำมะหยี่ ที่ใส่แว่นนะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่มีถามเขาแล้วแหละเขาว่ามันไม่มี แต่ตอนที่พี่เนี่ยนะเช็คที่เว็บไซต์เขาเนี่ย มันมี ก็เลยไม่เป็นไรเนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือรูปแบบ กล่องใส่แว่นเขา เปิดออกมาด้านใน ข้างในก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นิ่มมาก แบบนี้นะคะแล้วก็จะมี ตัวเช็ดทำความสะอาดแว่นมาให้ด้วยก็เป็นแบรนด์ของเขา มาดูกันที่แว่น สวยมาก พี่นีน่าเลือกมาเป็นกรอบสีดำแล้วก็ขนาด เลนนี่คือ52แล้วก็ในส่วนตรงสันตรงนี้ก็คือ16 mm นะคะ พี่นีน่าเช็คที่เว็บไซต์ให้แล้วนะคะรุ่นนี้มี2ขนาดก็คือขนาด เลนนี่52แล้วก็54ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะซึ่งขนาดใหญ่ก็ราคาก็จะสูงกว่า จริงๆก็คือถ้าซื้อที่เว็บไซต์ที่เขาขายราคาเนี่ยก็พอๆกันกับที่พี่นีน่าซื้อที่ร้านนะเพราะว่ามันลดแล้ว 50% แล้วก็สีของ กรอบของเขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะอันนี้พูดถึงที่เว็บไซต์แต่ว่าที่ร้านที่พี่นีน่าซื้อเนี่ยมันมีแค่กรอบสีดำสีเดียวเท่านั้น ดังนั้นพี่นีน่าไม่มีช้อยอื่นแต่ส่วนตัวเวลาลองแล้วก็ถือว่าชอบนะ ก็ประมาณนี้ เขาความเก๋ของเขาเนี่ยตรงขามันก็จะเป็นรูปตัว T นะคะก็เป็นย่อมาจาก Tiffany & Co แล้วก็มีตัวคริสตัลตรงนี้อยู่ด้วย มาพูดกันถึงตัวกรอบเลนด้านหน้าของเขาก็จะมีความเป็น cat eye นิดๆนะคะก็คือไม่เยอะมาก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นรูปตัว T ก็มี คริสตัลอะไหล่สีทอง ความสีทองของเขาเนี่ยจะไม่ใช่สีทองเข้มนะจะเป็นสีทองอ่อนๆถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสีเงินไปเลยแต่ว่าถามว่าสวยไหมมันสวยนะคือมันไม่ได้เด่นสีมันไม่ได้แบบโกเด่นจนเกินไป ข้างในก็จะเป็นลักษณะเหมือนข้างนอกเลยนะ ฝั่งคริสตัลด้วยเหมือนกัน จากที่พี่นีน่าดูจาก อุปกรณ์หรือตัวกรอบแว่นที่เขานำมาใช้เนี่ย ดูแข็งแรง ทนทานนะคะไม่มีความกรอกแกรกกรอกแกรกนะคือบางทีที่พี่นีน่าเลือก บางครั้งของเรแบนเนี่ย ก็จะเป็นแบบเป็นกลวงๆพี่นีน่าพูดไม่ถูกนะ คือก็รู้ว่าตัวไหนที่มันคุณภาพดีไม่ดีอะ จากที่สังเกตนะ พลาสติกของเขา ที่เป็นตัวกรอบเนี่ย ดูดีมาก ในส่วนของขาก็จะประมาณนี้ ส่วนขาแว่นตรงนี้เนี่ยเขาได้ปรับให้เข้ากับ ขนาดรูปหน้าของพี่นีน่าแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู โหเห็นชัดมาก น้ำหนักเบาถือว่าใช้ได้เลย จริงๆ ถ้าตอนนั้นที่ร้านเขามีกรอบฮาวาน่านะ พี่นีน่าก็จะเลือกจะชอบ กรอบสีประมาณสีน้ำตาลนะ มันเหมือนว่าเวลาใส่เราผิวคนผิวดำแดงมันมีความซอฟต์หน่อย อันนี้ก็คือมัน กรอบมันค่อนข้างจะเด่นเห็นได้ชัด แต่ว่ามันก็คือกรอบมันไม่ได้หนามาก มันดูไม่ได้เด่นน่าเกลียด เมื่อวานใส่ให้สามีดูสามีพี่นีน่าบอกว่าเหมือนคุณครูเลย <laughs> ประมาณนั้นเหมือนคนฉลาดเลย เอ๊ะเราโง่หรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนี้นะคะ คือเวลาเขาปรับให้แล้วเวลา ก้มลงอย่างเงี้ย มันไม่หลุดนะ มันก็คือพอดีตรงสันจมูกเราเลย ประมาณนี้ มาพูดกันถึงเรื่องราคาเนาะ ราคาเดี๋ยวพี่นีน่าขอใส่เลยจะได้อ่านจะได้เห็น ราคาเต็มของเขานะคะ 325 ปอนด์ลด 50% เหลือ 162 ปอนด์50 นะคะ ก็ถือว่าราคาโอเคเลยกับแบรนด์ Tiffany มีอะไรอีกที่พี่นีน่าอยากจะเล่าให้ฟัง โอเค ก็คือพี่นีน่าตรวจสายตาเนาะ คือตอนจองตรวจไว้เนี่ย ราคา 115 ปอนด์ เพราะว่าพี่นีน่าอยากจะรู้ว่าพี่นีน่าเป็นต้อหินไหม ดังนั้นราคามันจะสูงกว่าปกติ แล้วทีนี้ เขาลดให้พี่นีน่าเพราะว่า มันเป็นส่วนลดของ NHS นะคะ จาก 115 เหลือ 75 ปอนด์ แล้วก็ส่วนกรอบแว่น 165.50 แล้วก็ ตัวเลนนะคะของ สายตาพี่นีน่าอยู่ที่ 195 ปอนด์ รวมแล้ววันนั้นพี่นีน่าจ่ายไป 432 ปอนด์ 50 นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดในส่วนของ NHS เนี่ยมาได้ยังไง เมื่อ เดือนสิงหาคมนะคะ พี่นีน่าได้มีการ จองผ่าตัดสายตา เพราะว่าพี่นีน่าเนี่ยไม่อยากจะใส่แว่นแล้ว พี่นีน่าใส่แว่นมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว แล้วก็รู้สึก รำคาญ พูดง่ายๆ คือรำคาญไม่อยากใส่แว่นอีกต่อไป ก็เลยได้เข้าไปพูดคุยกับทาง Optical Express ที่ Norwich นะคะ แล้วก็ได้มีการตรวจสายตาประเมินราคากันนะคะ ตกแล้วประมาณ 7,000 ปอนด์ในการผ่าตัด การผ่าตัดตัวนี้ก็คือใช้เวลา 15-20 นาทีที่คุยกันนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ต่อได้ตลอดชีวิต ก็คือคงสับ จริงๆ พี่นีน่าก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรนะคะ เขาบอกว่าลักษณะสายตาพี่นีน่าสายตายาวก็เป็นการ ผ่าตัดแบบ เลน replacement surgery นะคะ อันนี้ที่พี่นีน่าตกลงทำแล้วก็อย่างที่บอก 7,000 ปอนด์แล้วพี่นีน่าได้วางมัดจำไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลักษณะการจ่ายเงินพี่นีน่าขอผ่อนจ่าย 10 เดือนก็คือ 0% interest นะคะ ก็ 10 เดือนก็คือจ่ายหมดเลยรวมถึงมัดจำด้วย เสร็จแล้ววันไปผ่าตัดนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย1อาทิตย์ก่อนวันผ่าตัด ทางคลินิกเนี่ยที่ต้องทำผ่าตัดพี่นีน่าเนี่ยไม่ใช่ที่นอริชนะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่พี่นีน่าจองเขาก็มีหลายสาขาเราก็เลือกไปสาขาที่เรา สะดวกใกล้ที่สุดเนาะ เสร็จแล้วเขาโทรมาบอกว่าเขาอยากให้พี่นีน่าเนี่ย เข้ามาแต่เช้าเพื่อมาตรวจวัดสายตาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เขาตรวจเจอบางอย่าง ที่มันไม่โอเคเขาอยากให้มาตรวจก่อนผ่าตัด พี่นีน่าก็เลยไปก่อนเที่ยงวันผ่าตัดนะคะ ไปตรวจแล้วเขาก็เรียกไปฟังผลเขาบอกว่า เขาไม่สามารถทำการผ่าตัดให้พี่นีน่าได้เพราะว่าจากผลเนี่ยพี่นีน่า เริ่มที่จะเป็นต้อหิน ถ้าทำการผ่าตัดไปก็จะเสียเงินเปล่าๆก็จะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังว่าสาเหตุเนี่ยก็จะเกิดมาจากกรรมพันธุ์แล้วก็คนฝั่งเอเชียเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นต้อหินได้มากกว่าคนทางยุโรปก็รู้สึกเสียใจนะคะก็นั่นแหละแล้วทีนี้พี่นีน่าก็มาเล่าเรื่องให้ ทาง ร้านตรวจสายตาประจำพี่นีน่าฟังแล้วเขาก็เลยอยากจะตรวจอีกรอบหนึ่งก็เลยต้องเหมือนว่าจ่ายแพงแล้วเหมือนว่าชื่อพี่นีน่าอยู่ในส่วนของ NHS แล้วเพราะว่าในส่วนของทาง Optical Express เขาได้ทำเรื่องให้นะคะนั่นแหละค่ะก็คือที่มาที่ไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือ รอ การติดต่อมาจากทาง NHS นะคะเพื่อที่จะ เข้าไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านต้อหินแล้วก็ดูต่อไปว่า เขาจะ รักษายังไงบ้างนะคะคือถ้ารู้ว่าเป็นจริงๆเนาะแต่ว่าตรวจที่ ร้านตรวจแว่น ร้านตรวจสายตาประจำที่พี่นีน่าตรวจอยู่เขาบอกว่าพี่นีน่าไม่ได้เป็นอันนี้ก็คือยังงงอยู่นะคะยังมีอาการงงอยู่ว่าในส่วนของ Optical Express บอกพี่นีน่าเริ่มเป็นแล้วแล้วก็มาตรวจ ซ้ำอีก ยอมที่จะจ่ายแพงนะคะเพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยได้เป็นต้อหินไหมเขาก็บอกว่า ไม่มีเลย ก็เป็นอาการงงก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนั่นแหละค่ะแต่ว่าบางทีเรามีความรู้สึกเราสามารถเชื่อฝั่งไหนได้เดี๋ยวว่าเริ่มเป็นเดี๋ยวว่าไม่เป็นเนาะอันนี้มันก็คือ นั่นแหละแต่ว่าถ้ารู้ว่าเป็นแล้วเราก็ รักษานะคะ ตั้งแต่ต้นๆมันก็จะได้ไม่ได้เป็นเยอะเนาะโอเคค่ะคลิป แกะกล่องกรอบแว่นของ Tiffany รวมถึงรีวิวสั้นๆในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ถ้าเผื่อชอบหรือว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย